ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมใน Minecraft นะครับ ใน อี พี ที่สามนะครับ อี พี นี้ก็จะไปสำรวจข้างบนกล่องนะครับ ก่อนอื่นนี่เราต้องนอนก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ตอนกลางคืนอยู่ เฮ้ย ยังไม่กลางคืนยังเย็นอยู่นะครับ นอนกันก่อนเลยนะครับ <coughs> อ่า จังหวะนี้เราก็ไปขุดไม้กันก่อนนะครับ ลองพวกสเกลิตันนะครับ มันจะเกิด ขึ้นไปดูบนหอสังเกตการณ์ หน่วยรบที่หนึ่ง <laughs> แมงมุม แมงมุมเป็นไร ตึก ตกไปซะ นี่ อ่า ไปขุดไม้ ใช้เลยขุดเดี๋ยวนะเน่า ขวานก็มีไม่ใช้ อ่า ขุดไม้ไปก่อนนะครับ ตึก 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 ต้นไหนขึ้นก็ขึ้นไป อ่า ทำบันไดกันนะครับ ให้สมบูรณ์ ก่อน เพราะเราเพิ่งทำมาแค่ไม่กี่ขั้น อือหือ บ้านนี้ช่างรันทดเกินนะครับ ดูไม้ก่อนนะครับว่าพอหรือยัง อืม น่ายังไม่พอนะครับ แต่เราไปคราฟก่อนเลย อ่า บันไดน่าจะพอแล้วครับ อ่า เราก็ตรวจสอบอาวุธก่อนนะครับ ดาบ บันได อืม อ่า มีตัวอะไรตกมาไม่รู้ครับ เพื่อให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ช่างแม่ง เดินไปแบบไม่ปลอดภัยนี่แหละ อือหือ ช่างแม่งนะครับ ถึงช่างแม่งก็ อ๋อ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ โอ้โห ลงไปเจอเลย แตงโมเหลือไหม เหลือหนึ่งอันนะครับ อ่า ทุบไปนี่ออกไปเลยนะครับ มันไม่ช่วยอะไร เอ้ย อืม อ่า ซอมบี้ก็จะมีโอกาส drop แครอทอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ทุบมาดูกล่องครับ โอ้ นี่เยอะอยู่นะครับ ก็ เอาชุดเกราะไป แค่นี้พอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลง ลงไหวไหม อืม โอ้ย ทุบแตงโมก่อนมาทำฟาร์มนะครับ ขอเวลาทำฟาร์มสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะมีขนาดเท่าไหร่ อ่า สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ทำฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ แล้วที่ชุดเกราะที่เห็นอยู่นี่ ทำฟาร์มตอนจนถึงตอนคืนครับ ไปเจอพวก skeleton ใส่ชุดเกราะนะครับ เลยเอามาใส่ เห็นว่ามันสวยดีนะครับ อ่า ก็ไปดูฟาร์มเลยนะครับ ตรงที่ตัดไปนี่ก็ได้ทำ อะไรไว้นิดหน่อยนะครับ ใส่นี่ไว้ครับ อ่า ฟาร์มแตงโม นี่ครับ กินได้ตลอดนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องปลูกเพิ่มนะครับ ตีตรงนี้ออก ตรงนี้ก็ไม่หาย ก็จะมีผลออกมาเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็ตีไว้เผื่อตอนคือเราจะตายนะครับ ให้เราไปเก็บไว้ ใน บ้านเราก่อนนะครับ ยังไม่เรียกบ้านสิครับ เรียกถ้ำนะครับ อืม ตอนนี้ก็มีคน request เข้ามานะครับ ว่า ตกปลาสองตัวครับ quest ก็ขอบคุณสำหรับ quest ดีๆนะครับ ใครมี quest อะไรก็บอกผมได้นะครับ เช่นไปนรก หรือทำอย่างอื่นต่างๆเลยนะครับ อ่า ของนี้ไม่ได้เปิดนานแล้ว อ๋อ อ่า ก็ไปเอาชุดเกราะ ก็ไปเอาชุดเกราะนี้มานี่ก็เกือบตายเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายไปได้สักเจ็ดนาทีห้าสิบแปดแล้ว อ่า ใกล้ใกล้ เย็นแล้วครับ เย็นแล้ว อ่า ต่อไปเราจะทำอะไรดีครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรทำก็บอกมานะครับ อ่า มืดมืดมืด นี่เพิ่งได้สาม part ได้เท่านี้แหละ ทำอะไรต่อดี อ่า มีอะไรทำก็มาบอกนะครับ ไปนอนก่อนละ อย่าลืมกด subscribe หรือกดไลค์ และแชร์คลิปกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ See you again tomorrow พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ